สวัสดีครับ นี่เสี่ยมลฟาร์มนะครับวันนี้จะพามาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าการหาหารายได้หรือว่าการสร้างรายได้จาก ผลพลอยได้ของการเลี้ยงงัวนะครับวันนี้เราสิมาบอกถึงการ อ่าผลผลิตจากการเลี้ยงงัวก็คือ มูลงัวนะครับปุ๋ยคอกดีๆนี่เองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างรายได้ให้มาเพื่อมาหมุนเวียนในฟาร์มของเรานะครับ รอในช่วงที่รอการขายลูกงัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นจั่งใดมื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปกันเลยครับ